สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎ ในเดือน ตุลาคมเนี่ยนะคะคนกรกฎเนี่ยโชคดีนะคะ มีดาวพฤหัสเนี่ยนะคะโคจรเข้ามาทับลัคนา โดยที่ดาวพฤหัสเนี่ยได้มาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะแต่การที่เราจะโชคดีนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสนี้ เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยและเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะด้วย แน่นอนค่ะความสุขความสำเร็จเนี่ยมันนำนะคะเพราะว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะคะแต่ปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย มันก็อาจจะมีมาด้วยนะคะ คุณอาจจะได้ทำอะไรที่แบบยิ่งใหญ่หน่อยหรือว่าทำงานอะไร มีคนมอบหมายงานที่ดีหรือมีโอกาสได้ลาภผลที่ดีอะไรบางอย่างได้ของที่ดีของชิ้นใหญ่ๆหรือของที่คุณพอใจ แต่บางทีมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะมันก็อาจจะไม่ได้ว่าราบรื่นแบบ 100% แต่โดยรวมมันจะได้นะคะมันจะได้ แล้วสิ่งที่มองเห็นก็คือ เจ้าชะตาเองเนี่ยเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีการแก้ไขนะคะมันจะมีการแก้ไขมันจะมีหนทางที่จะแปรเปลี่ยนหรืออย่างน้อยเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ 100% เนี่ยแต่มันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นหรือมีการ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรให้มันเกิด ความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะในปัญหาในอุปสรรคนั้นๆนะคะ สิ่งที่คุณ ติดขัดสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลาย รวมทั้งสุขภาพร่างกายก็จะเริ่มโอเคขึ้นด้วยนะคะเพราะดาวพฤหัสเข้ามาทับด้วยนะคะปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้นมันก็จะเริ่มหาหนทางได้ของมันเพราะนั่นคือเราผ่านอุปสรรคมา บ้างแล้วนะคะทีนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสนะคะพบเจอคนที่ดีมีโอกาสได้โชคได้ด้วยเพราะว่าดาวดีมาทับลักษณ์นะคะ แล้วก็ อีกทั้งเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณ เขาเรียกว่า ลงแรงลงใจหรือ เหมือนกับเราทุ่มเท อะไรไปเนี่ยนะคะมันจะได้ผลตอบแทนที่ดี ต่อเจ้าชะตาแน่นอนนะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไร ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ให้คุณใช้สติ ใช้ความรอบคอบให้มากหน่อยนะคะปัญหาอะไรที่มันจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเกิดในครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย เราก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะมันก็ไม่มีอะไรเลวร้ายเพราะอย่างน้อยเรามีดาวพฤหัสเนี่ยนะคะที่ดีเข้ามากุมอยู่แล้วอันนี้เป็นจุดที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎการเงินการทองเนี่ยนะคะก็มีโอกาสได้ดีด้วยนะคะแต่การใช้จ่ายเงินก็อาจจะเยอะยังเยอะอยู่นะคะก็พยายามควบคุมการใช้จ่ายเงินดีๆแล้วคุณก็จะมีเงินเก็บเงินก้อนไว้อย่างดีนะนั่นเองนะคะทีนี้ เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ ขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ยิปซีนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพเทวดาที่คุ้มครองคนลัคนาราศีกรกฎที่เข้ามาฟัง คลิปนี้นะคะไม่ว่าจะฟังในช่องหรือในเพจเนี่ยนะคะก็ขอคำแนะนำจากเทวดาของท่านนะคะขอคำแนะนำจากเทวดารักษาตัว ขอคำแนะนำจากเทพเบื้องบนนะคะที่จะแนะนำคนที่เข้ามารับฟังในช่องนี้ว่าท่านอยากจะบอกอะไรให้กับชาวราศีกรกฎนะคะขอไพ่ช่วยเล่าเรื่องช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกรกฎ เป็นช่วงที่ท่านมีความคิดที่ชัดเจนนะคะมีสติปัญญาอันล้ำเลิศเนี่ยนะคะความคิดความอ่านของคุณเนี่ยจะเริ่มกระจ่างนะคะเห็นได้ชัดและก็สิ่งที่คุณ คิดและคุณจะรู้แล้วว่าอะไรที่คุณควรจะลงแรงลงใจไปอะไรที่คุณควรจะทุ่มเทไปเนี่ยนะคะ เพื่อให้เกิดออกดอกผลเนี่ยนะคะแล้ว บางทีคุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง หรืออาจจะรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ อันนี้ก็คือคุณอาจจะรู้สึก เหมือนกับนอยๆในสิ่งที่คุณตั้งใจทำ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะอาจจะรู้สึกแบบนี้ทีนี้เขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ก็คุณจะต้อง ทำอะไร ด้วยความแน่วแน่นะคะอย่าไปย่อท้อนะคะ Queen of Wands มาเนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนเก่งนะคะเป็นนักบริหารเป็นผู้จัดการนะคะ เป็นนักจัดการ ช่วยชี้แนะคนอื่นได้เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคนเก่งในการทำงานด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำงานทำอะไรต่อเนื่องของคุณไปอย่าย่อท้อ แล้วก็สิ่งที่เห็นต่อมาเนี่ยเห็นไหมคะคุณมีความรู้คุณมีความสามารถคุณอย่าดูถูกตัวเองนะคะเวลาคุณเกิดปัญหาคุณอย่าคิดว่าคุณไม่เก่งคุณอย่าคิดว่าคุณแก้ไขไม่ได้ความจริงคุณเป็นคนเก่งเนี่ยนะคะไพ่ที่บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคนเก่งทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเขาจะบอกอะไรคุณอีก เพราะฉะนั้นความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนนะคะอะไรที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจหรือคุณรู้สึกว่ามันจะผิดหวังและมันจะ ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีละในที่สุดเนี่ยนะคะเฉลิมฉลองได้นะคะก็เกิดความสำเร็จได้ แล้วก็ยังบ่งบอกได้อีกว่า เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ให้เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง ให้มีความตั้งใจนะคะ ที่ทำเนี่ยนะคะ ถึงแม้ความท้อแท้อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่า ความที่ เราจะสำเร็จเนี่ยมันจะมีสูงกว่าเพราะว่าไพ่เสียมีแค่ใบเดียวนะคะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีก โอ้สิ่งที่เพิ่มเติมเนี่ยนะคะคุณมีความรู้มีปัญญาภายในด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแค่ความรู้ความสามารถทางโลกอย่างเดียวเนี่ยนะคะบางทีทางปรัชญาทางความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณคุณก็มีของเก่าของเดิมมาอย่างเงี้ยนะคะคุณก็มีความรู้ความสามารถ มีอะไรที่เขาเรียกว่ามีปัญญาลึกๆนะคะที่จะทำอะไรได้อย่างดีนะคะ มีทักษะ ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วสิ่งนี้ก็คือ คุณได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยเช่นกันนะคะจะเห็นว่า ไพ่ บ่งบอกว่า คุณ จะได้รับ ความช่วยเหลือหรือว่ามีหุ้นส่วน มีมิตรที่ดีในการช่วยเหลือคุณ หรือคุณอาจจะบ่งบอกว่าคนโสดเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะพบรักได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ย เขาบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้ด้วยในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าสองถ้วยเนี่ยหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักเนี่ย มันจะเหมือนเป็นช่วงที่ ดีกันคืนดีกันได้นะคะเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะเป็นไพ่ที่ดี และเป็นไพ่ที่คุณจะชนะอุปสรรคต่างๆได้เลยนะคะปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาคุณจะเอาอยู่นะคะคุณจะแก้ไขแก้ปัญหาได้เพราะคุณมีความรู้ดีมีสติปัญญาที่ดี มีการจัดการที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะอย่าเอาความไม่แน่ใจนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึง คิดมากนะคะบ่งบอกถึง ไม่ได้มองสิ่งที่ เขาเรียกว่า สิ่งที่เหลืออยู่ก็ได้นะคะอาจจะรู้สึกคิด สำหรับอื่นนี่อาจจะบ่งบอกถึงผิดหวังแบบโดยตรงแต่ว่าสำหรับนี้เนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกเหมือนกับเรา มองข้ามไปนะคะหรือ เราคิดว่า มันไม่เกิดความสำคัญนะคะบางทีสิ่งสำคัญก็อยู่รอบตัวเรานั่นแหละนะคะแต่เราไม่ได้เอาใจใส่หรือเรามองละเลยไปอย่างเงี้ยมองข้ามไปเพราะฉะนั้น ให้เรามีสติในการใช้ชีวิต เชื่อมั่นในสติปัญญาของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการใช้ความรู้ความสามารถที่ จริงจังเด็ดขาดชัดเจนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดี มีการเฉลิมฉลองในที่สุดด้วยนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ประสบความสำเร็จ ใบนี้ก็ดีเห็นไหมคะ ใบนี้นี้ เหมือนมีคนช่วยได้ดี ไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องคู่รักก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับ กัลยาณมิตร ผู้ช่วยเหลือที่ดีอย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างที่จะดีแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับคนราศีกรกฎ เผื่อว่าเวลาจะทำอะไรจะได้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองอย่างไรก็ ทำได้เชื่อมั่นในความคิดเชื่อมั่นในปัญญาของตัวเอง แล้วคุณจะทำอะไรได้ ประสบความสำเร็จ แต่ต้องคิดก่อนนะคะ ไม่ใช่พอได้รับคำทำนายอย่างนี้ทำเลยมุทะลุต่อเนื่องไปเลยโดยที่ไม่ได้ฟังอะไร เราต้องฟังอยู่ คือฟังคนรอบข้างได้เอามาประมวล แล้วก็คิดไตร่ตรองทบทวนหลายๆรอบ และถึงจะลงมือทำนะคะ ถ้ายังไม่ได้เริ่ม เพราะว่าอุปสรรคคนที่จะเริ่มใหม่เนี่ยมันก็อาจจะมีในช่วงเนี้ยนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยนะคะก็ยังเห็นอยู่ ว่ามันก็เดี๋ยวมันจะมีการพักองศาเนี่ยถอยหน้าถอยหลังอยู่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยปัญหามันอาจจะมีได้ ในเรือนปุตตะเราเนี่ยแต่ว่า โดยรวมแล้ว เรามีพฤหัสกุมเราต้องสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ